คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลชุดนี้นะครับ จุดตรงนี้การจับรถใหญ่เนี่ยครับมันจะนำไปสู่การที่จะไปสู่การตัดตอนเหมือนรอบที่แล้ว หรือเปล่าครับท่าน
คือที่คุยกับ ในเขาบอกหลักนิติธรรม หลักนิติธรรมก็คือดำเนินการตามกฎหมายกระบวนการยุติธรรม ที่ ก็คือต้องเป็นในช่องทางกฎหมายที่มีสิทธิมนุษยชนก็คงคงไม่ตัดตอนแล้ว กฎหมายที่เรามีอยู่เนี่ยแรงกว่าตัดตอนอีกคือกฎหมายเรื่องทรัพย์สินเพราะผู้ค้ายาเสพติดเขาต้องการอย่างเดียวคือเงินกับเงินกับอำนาจแล้วก็ต่อไปนี้ยาเสพติดเนี่ย ถ้าเราเรามีกฎหมายประเมินสมมติว่าอันเนี้ยสามร้อยล้าน เราอาจจะถ้าทรัพย์ไม่มีเนี่ยกฎหมายให้สันนิษฐานเอาตัวเลขเนี้ยมาประเมินนะเพราะว่าคือยาเสพติดทำลายมนุษย์ทำลายทุกคนคือคนที่ใจดำเนี่ยก่อคดีธรรมดาเนี่ยก็เป็นการก่อส่วนตัวแต่คนที่ค้ายาเสพติดเนี่ยทำลายคนของประเทศเนี่ยผมคิดว่าใจดำที่สุดนะ วันนี้เราต้องแก้ไข
ท่านจะให้ความมั่นใจ